ถ้าลูกค้าเขาจับได้ว่าเราโกงล่ะครับบอส
ช่างหัวมันสิ เรายังมีลูกค้าอีกตั้งหลายเจ้าอยู่ในมือ อย่ามาทำตัวลับๆล่อๆ ฉันไม่ชอบ
กระเป๋าคุณธนบูลนี่
เอ้ยเอามานี่
ทำไมไม่เอาไปคืนเขาล่ะคะ
อ้อยเข้าปากช้าง จะปล่อยไปง่ายๆได้ยังไง
น้องดาววีคิดสมาย
บริษัท Lovely Family สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ อ๋อ บอสยังไม่เข้าค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ พอดีบอสออกไปพบลูกค้าค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบีมจะแจ้งให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออขอโทษนะคะ ปกติแม่บ้านเขาเอาไม้ถูไว้ที่ไหนเหรอคะ
เอ้า เธอเป็นแม่บ้านแล้วเธอไม่รู้เหรอ ว่าเขาเอาไม้ถูพื้นไปไว้ที่ไหน
เออพอดีหนูเพิ่งมาใหม่นะคะ
เอ้า มาใหม่เหรอเนี่ย ฉันก็เพิ่งมาได้สองวันเอง ลองไปดูหลังแทงน้ำสิ เผื่อแม่บ้านคนเก่าจะเก็บไว้ที่นั่น
ขอบใจนะ
เฮ้ยลูกค้าพวกนี้ ทำไมมันขี้งกกันจังเลย
สวัสดีค่ะบอส
เธอไม่ต้องมาหวัดดีฉันเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะ น่ารำคาญ
ขอโทษค่ะบอส เออ มีคนโทรมาจะติดต่อกับบอสค่ะ
ใคร
เออ เขาไม่ได้ให้ชื่อไว้ค่ะ
แล้วเบอร์ล่ะ
เออ เขาก็ไม่ได้ให้ไว้ค่ะบอส
หืม แล้วทำไมไม่รู้จักขอ
ขอโทษค่ะ พอดีหนูไม่ทันได้คิด
ไม่มีสมอง สมแล้วที่เป็นได้แค่รปภนี่ ของที่บริษัทชินคอยซัพพลายเขาสั่ง ส่งหรือยัง
ส่งวันนี้ครับบอส
อย่าลืมแพ็คของแบบเดิมด้วยล่ะ
ครับ ได้เลยครับบอส แต่เอ๊ะถ้าลูกค้าเขาจับได้ว่าเราโกงล่ะครับบอส
ช่างหัวมันสิ เรายังมีลูกค้าอีกตั้งหลายเจ้าอยู่ในมือ บริษัทโกลเด้นบอลจะเซ็นสัญญากับเรา สิบห้า ล้าน บริษัทเควินจะเซ็นสัญญากับเรา สามสิบ ล้าน นี่ยังไม่รวมบริษัทยามาดะเอนจิเนียริ่งที่กำลังจะเซ็นสัญญากับเราอีก ยี่สิบห้า ล้าน แล้วจะไปกลัวอะไร
ครับบอส อ๋อเดี๋ยวผมรีบลงไปดูเด็กแพ็คของดีกว่า มาใหม่ด้วย ผมขอรีบลงไปดูก่อนนะครับ
อืม ดูดีๆ อย่าให้พลาดล่ะ
ครับผม
อะไรกัน ตั้งใจส่งของให้ลูกค้าผิดแบบนี้ ลูกค้าก็เสียหายหมดนะสิคะ
แล้วมันเรื่องอะไรของเธอ เป็นแค่พนักงานแพ็คของ เดี๋ยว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 ได้ตกงาน งานสมัยนี้มันหายากนายน้อง ยัดยัดไปเถอะ
บริษัทเราทำแบบนี้เพื่ออะไรเหรอคะ
ก็ได้ ฉันบอกให้ก็ได้ จะได้ฉลาด ของที่เราส่งไปผิด กว่าลูกค้าเขาจะมาเคลม เราก็เอาของไปหมุนให้เจ้าอื่น แค่นี้บริษัทเราก็ได้กำไรแล้ว
แล้วถ้าลูกค้าเขาโวยล่ะคะ ว่าบริษัทเราโกง
ก็ช่างมัน ลูกค้าเจ้าเล็กๆแบบนี้ ไม่ต้องไปแคร์มันหรอกเพราะเราแคร์แต่ลูกค้าเจ้าใหญ่ๆ
เข้ามา เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับบอส อ๋อ บอสครับ วันนี้คุณธนบุญจะเข้ามาพบบอสนะครับ
ฉันรู้แล้ว เขากลัวสินค้าไม่ตรงสเปค เลยต้องเข้ามาเช็คถึงบริษัท
แล้วเราจะให้เขาดูเหรอครับบอส
ให้มันดูไปเถอะ พอมาจำแล้ว ถ้ามีปัญหา เราก็ดึงเรื่องไว้ เธอเข้ามาอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ ก็ก็ก่อนที่บอสจะเข้ามาค่ะ
แล้วเธอ ได้ยินอะไรบ้าง
หนูไม่ได้ยินค่ะ
เป็นแค่แม่บ้าน อย่ามาทำตัวลับๆล่อๆ ฉันไม่ชอบ ไปทำงานเดี๋ยวนี้ โอ๊ย
ฮัลโหลค่ะ คุณธนบุญมาขอพบบอสค่ะ ค่ะ ได้ค่ะบอส คุณธนบุญคะ เชิญค่ะ
อ่ะโอเคครับ เอ๊ะหน้าคุณนี่คุ้นคุ้นเหมือนเคยเห็นที่บริษัทโกลเด้นบอลเลย
เออ เออสงสัย ฉันเคยเป็นยามอยู่ที่นั่นมั้งคะ
อ๋อครับ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธนบูรณ์
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ
ไม่เป็นการรบกวนนะครับที่ผมมาขอดูสเปคเครื่องจักร
ไม่รบกวนหรอกค่ะ เตรียมไว้ให้แล้ว
เอกสารครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เรียบร้อยดีไหมคะ
เรียบร้อยดีนะครับ เอ๊ะ กระเป๋า ลืมกระเป๋าไว้ข้างล่างนี่
กระเป๋าอะไรเหรอคะ
ก็กระเป๋าเครื่องเพชรที่ผมจะซื้อไปให้คุณแม่น่ะสิครับ
จริงเหรอคะ นี่ทวิน ไปดูกระเป๋าให้คุณธนบูลสิ
เออได้ครับ
คุณธนบูลคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เช็คเอกสารต่อดีกว่าค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
เอ๊ะ กระเป๋าคุณธนบูลนี่
เอ้ยเอามานี่
เปิดของเขาได้ด้วยเหรอคุณทาวิน
ถ้าไม่เปิดจะรู้ไหมเราว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตกงานเลย
ทำไมไม่เอาไปคืนเขาล่ะคะ
อ้อยเข้าปากช้าง จะปล่อยไปง่ายๆได้ยังไง นี่แหละคือนโยบายของบริษัทฉัน
เจอไหมครับ
เออหาจนทั่วแล้วครับ ผมไม่เจอเลย
เฮ้ย เครื่องเพชร ผมจะซื้อให้คุณแม่ผมด้วย เฮ้ย มันจะหายไปได้ยังไง หรือว่าลืมไว้ข้างนอก
มันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ใช่ไหมคะ กระเป๋าของคุณธนบูล
ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย รปภคนนี้เป็นคนดีมากๆเลยนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เธอเตรียมตัวตกงานได้เลย
หนูทำผิดอะไรคะ เขาทำของตกหนูก็แค่คืนของเขา มันเป็นสามัญสำนึกของทุกคนหรือเปล่าคะ
แหมทำมาเป็นคนดี เอ๊ะ หน้าคุ้นๆ ฉันว่าฉันเคยเจอเธอที่ไหนนะ อ๋อ บริษัทกอลเด้นบอล
เออ หนูอาจจะเคยเป็นรปภอยู่ที่นั่นก็ได้ค่ะ
เหรอ จริงเหรอคะ ท่านประธาน
บอสครับ สรุปว่ารปภคนนั้นเป็นประธานบริษัทโกลเด้นบอลจริงๆเหรอครับ
จริงไม่จริง เดี๋ยวก็รู้ เพราะวันนี้จะมีบริษัทใหญ่ต่างๆ มาเซ็นสัญญากับเรา
สวัสดีค่ะ คุณออย ฉัน ชนาการ ประธานบริษัท Golden Ball ค่ะ
ว่าแล้ว ปลอมตัวมาคิดว่าออยจะง้อเหรอคะ
ไม่รู้สิคะ แต่อย่างน้อย บีมก็ไม่เสียค่าโง่เซ็นสัญญากับบริษัทคุณออย
โถเอ้ย กะอีแค่บริษัทเล็กๆ เงิน สิบห้า ล้าน ฉันไม่สะทกสะท้านหรอก เพราะฉันยังมีอีกสองบริษัทใหญ่ที่จะคอย support ฉัน ฉันจึงไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์บริษัทของเธอ
จริงเหรอคะ คุณออย ฉัน ออมสิน ประธานบริษัทเควินค่ะ
เด็กแพ็คของ
ฉันใบเฟิร์น ประธานบริษัทยามาดะเอนจิเนียริ่ง
แม่บ้าน
ทำไม พวกคุณต้องปลอมตัวมาล่ะคะ
เพราะฉันจะมาจับผิดบริษัทคุณไงล่ะ
โลภมาก ของที่ไม่ใช่ของเราก็ยังจะอยากได้มาเป็นของตัวเองอีก
ไม่แคร์ ไม่สนใจลูกค้า เอาแต่จะได้
โกงได้ทุกรูปแบบ
ออยขอโทษค่ะ
อย่าได้มี
ออยรู้สึกผิดแล้ว
ที่ยืนขอให้คืนกลับ
พวกเราบริษัทใหญ่ทั้งสาม
ไป คำสาปแช่งร้ายร้าย
จะไม่ร่วมเซ็นสัญญากับบริษัทคุณเด็ดขาด
ขอให้คืนสู่เธอ
ดูซิว่าบริษัทเล็กๆ
ให้ชีวิต
เขาจะกล้าเซ็นสัญญากับบริษัทคุณหรือเปล่า
ต่ำต้ม ให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย
ขอให้โชคดี กับการไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองนะคะ
ไป
เพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิด
ครับบอสใจเย็น
ร้ายขอให้ได้พบ
โอ๊ยบอสครับบอสโอ๊ย
เจอ ให้กรรมตามติด
ใจเย็นครับบอสหายใจลึกๆครับ
ทันที่เธอนั้นคิดแล้วขอให้ดิ่งลงเหว
โอ้ย
แต่เธอจบตั้งปริญญาตรีมาเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งเนี่ยนะ
ทำไมหรอ แม่ค้าขายหมูปิ้งแล้วมาทำไมหรอ
ดูอย่างฉันสิ เรียนจบมาก็ได้ตำแหน่งเลขาท่านประธานเลย ไม่กระจอกเหมือนแม่ค้าขายหมูปิ้งหน้าบริษัทหรอก
ไม่ต้องขาย
ค่ะ หมูปิ้งชุดละยี่สิบเลยค่ะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งจ้า
อุ๊ย จะหมดแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะ พอดีว่าที่บริษัทมีประชุม ลูกค้าก็เลยเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ หนูก็ว่าอยู่ ทำไมรถมาจอดข้างหน้าเยอะจัง
ก็น่าแหละจ้ะ น่าจะมาซื้อขายหุ้นกันมั้ง แล้ววันนี้เอากี่ชุดดีจ๊ะ
หนูเอาสองชุดค่ะ เหมือนเดิม
ได้เลยจ้ะ จ้ะ แป๊บนึงนะ สองชุด ข้าวเหนียว ทั้งหมดห้าสิบบาทจ้ะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยอร่อยเลยจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้า
ค่ะบอส ถึงแล้วค่ะ ได้ค่ะ โอ้ยใช้เก่งจริงเลย รถก็ติด ฝนก็กำลังจะตก
เอากี่ชุดดีจ๊ะ
เอาชุดหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ ชุดเดียวนะจ๊ะ
เออผมเอาข้าวเหนียวเพิ่มอีกห่อหนึ่งด้วยครับ
ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ ทั้งหมดสามสิบบาทจ้ะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ ใช่บริษัทที่บอสนัดมาไหมเนี่ย เอ่อ ขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่บริษัท วีคิดสมาย ที่เขาจัดประชุมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ ใช่ปาหนันหรือเปล่า
รู้จักฉันด้วยเหรอคะ อย่าบอกนะว่าวันน่ะ
ใช่ ฉันเอง โหย ไม่เจอกันนาน แต่งตัวดูดีนะเนี่ย
ก็ธรรมดานะ ปกติผู้หญิงออฟฟิศเขาก็แต่งตัวแบบนี้กันนั่นแหละ แต่ดูเธอสิวัน ฉันละแปลกใจจริงๆเลย
ทำไมหรอ ก็ปกตินะ
แต่เธอจบตั้งปริญญาตรีมาเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งเนี่ยนะ จริงปะเนี่ย
จริงสิ ทำไมหรอ แม่ค้าขายหมูปิ้งแล้วมาทำไมหรอ
ก็มันตลกอ่ะ เฮ้ยดูอย่างฉันสิ เรียนจบมาก็ได้ตำแหน่งเลขาท่านประธานเลย ไม่กระจอกเหมือนแม่ค้าขายหมูปิ้งหน้าบริษัทหรอก พูดแรงไปหรือเปล่าเนี่ย ขอโทษด้วยนะวัน
ทำไมหรอปาหนัน เธอเอาอะไรมาตัดสินว่าการขายหมูปิ้งมันกระจอก
ก็เงินไง ดูสิ ขายหมูปิ้งวันหนึ่งจะได้เงินสักกี่บาทเชียว กำไรจะพอซื้อไม้เสียบหมูวันต่อไปหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่อยากคุยกับเธอละ
เงียบทำไมอ่ะ รับความจริงไม่ได้หรอ นี่วัน วัน นี่เธอจะเมินฉันใช่ไหม ได้ ไม่ต้องขาย
ปาหนันนี่เธอทำอะไรของเธออะ
อุ๊ยสนใจฉันแล้วเหรอ แต่ฉันทำหมูปิ้งถล่นอะเดี๋ยววันหลังฉันมาจ่ายนะ ไปละ เอ่อไม่ทราบว่าข้อเสนอจากทางเราโอเคไหมคะคุณจิรายุ
อืมผมก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
งั้นคุณจิรายุเซ็นเลยไหมครับ จะได้ไม่เสียเวลา
ได้ครับ
ทีนี้พวกเราจะได้เป็นหุ้นส่วนกันสักทีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่วัน เธอขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
รู้จักกันด้วยเหรอครับ
อ๋อ เพื่อนเก่าฉันเองล่ะค่ะ
เอ้าคุณ เพื่อนคุณเองเหรอ ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรก
คนต่ำๆแบบนี้ไม่ใช่เพื่อนฉันหรอกค่ะ
เอ่อ รู้จักกันด้วยเหรอคะ
ก็นี่ภรรยาผม ทำไมผมจะไม่รู้จักล่ะครับ
ฮะ ภรรยา
มีเรื่องอะไรกันเหรอคุณ
ก็เงินไง ดูสิ ขายหมูปิ้งวันหนึ่งจะได้เงินสักกี่บาทเชียว กำไรจะพอซื้อไม้เสียบหมูวันต่อไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอจะเมินฉันใช่ไหม ได้ ไม่ต้องขาย
ปาหนันนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เออ คุณจิรายุคะปาหนันขอโทษจริงๆค่ะ คือปาหนันเองไม่รู้ว่าวันเป็นภรรยาของคุณนะคะ
คุณเช็คครับ
เอ่อ ครับ
ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมขอยกเลิกการเซ็นสัญญาทั้งหมดนะครับ
เพราะเธอเลยปาหนัน ต่อไปนี้ฉันไล่เธอออก
บอสคะ
ปาหนัน เธอทำตัวของเธอเองนะ
เออคุณจิรายุคะ ให้โอกาสปาหนันอีกสักครั้งนะคะ
ไม่ครับ เชิญคุณออกมาจากบริษัทผม เป็นอะไรไหมคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ